ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาดูกันแบบ random นะ ซึ่งเป็นการดูดวงในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ เสน่ห์ของคุณกำลังทำให้ใครหลงรัก เสน่ห์ของคุณทำให้ใครหลงรักอยู่เวลานี้นะครับ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ The Star คุณทำงานออกสื่อหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ The Moon ต้องพบปะผู้คนมากมายได้อย่างใจบ้างไม่ได้อย่างใจบ้างสามไม้เท้า Three of Wands คุณมีแผนการอนาคตวางการไกลไว้แล้วก็7ไม้เท้า Seven of Wands วันๆเหนื่อยกับผู้คนค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แล้วก็โอ้ The Emperor ราชาถ้วย King of Cups โอ้โห ราชินีดาบ Queen of Swords 8เหรียญ Eight of Pentacles 9ไม้เท้า Nine of Wands หาเวลาพักผ่อนบ้างนะ ดูคุณเหนื่อยจังเลยอ่ะ แล้วก็3ถ้วย Three of Cups แต่เป็นความเหนื่อยที่ยินดี ประสบความสำเร็จแต่เหนื่อย The World โอเค The Hermit หาเวลาพักผ่อนให้ได้แล้วจะดียิ่งกว่านี้อีกนะครับ มาขยายความกันนะ เสน่ห์ของคุณทำให้ใครหลงไหลทำให้ใครหลงรักนะครับ เริ่มจากตัวคุณใบแรกแถวแรก ตัวคุณเท่าที่เห็นจากหน้าไพ่วันนี้คลิปนี้ผมมองว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในแสงไฟทำงานออกสื่อมีความโดดเด่นพอสมควร สมัยนี้เราสามารถออกสื่อได้อย่างง่ายดายด้วยเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือหรือกล้องใดๆก็แล้วแต่นะครับ เราแทบทุกคนออกสื่อได้มีสื่ออยู่ในมือ เป็นไปได้ที่คุณจะทำงานเกี่ยวกับการ present ตัวตน present สินค้าหรือ present งานใดๆก็แล้วแต่ออกบนสื่อออนไลน์แบบนี้ซึ่งมีผู้คนติดตามคุณอยู่มากพอสมควรเลยนะครับ คุณอาจจะต้องพบปะกับผู้คนหลากหลายในวันๆพบปะในที่นี้ไม่อาจจะไม่ได้แปลว่าไปเจอต่อหน้าแต่หมายความว่าอาจจะต้องคอยตอบแชทคอยตอบคำถามคอยให้ความรู้ผู้คนอะไรแบบนี้ ซึ่งก็แน่นอนว่าคนเรามีความหลากหลายนะครับคนนั้นจะเอาอย่างนี้คนนี้จะเอาอย่างนั้นซึ่งบางทีก็ทำให้คุณปวดหัวได้ไม่น้อยเลยแต่คุณก็ยังคงมุ่งมั่นในงานที่คุณทำอยู่คุณกำลังมีแผนการใดๆที่จะก้าวไปข้างหน้าให้ไปให้เรียกว่ามีอนาคตอันดีงามรออยู่หรือมี plan เดือนต่อเดือนปีต่อปีแบบนี้คุณมองอนาคตไว้แล้วว่าอนาคตอยากจะทำอะไรอยากไปถึงจุดไหนแบบนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงามสิ่งเดียวที่อาจจะรบกวนจิตใจคุณอยู่ตอนนี้คือผู้คนรู้จักคุณจำนวนมากแล้วก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้ว่าคนเรามีหลากหลายถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างรบกวนจิตใจบ้างอะไรแบบนี้ขอให้คุณมองเป็นเรื่องปกติให้ได้นะครับไม่มีอะไรถูกใจเรา 100% แต่ที่แน่ๆช่วงเวลานี้คุณดูโดดเด่นมากคุณโดดเด่นในสายตาคนทั่วไปขอให้ระมัดระวังการสื่อสารสักหน่อยสำรวมกิริยาให้ดีถ้าโกรธถ้าโมโหถ้าเหนื่อยเก็บอาการหรือพักผ่อนก่อนแบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมาดีอยู่แล้ว ระวังอารมณ์นิดนึงบางทีคุณเหนื่อยแล้วคุณอาจจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่นะครับ ประมาณนี้ โดยพื้นฐานตัวคุณถือว่าคุณมาถูกทางแล้วทีนี้และเสน่ห์ของคุณทำให้ใครหลงไหลทำให้ใครหลงรักจากหน้าไพ่ผมมองว่ามีอย่างน้อย2คนเลยนะไม่ธรรมดาด้วยแต่ละคน The Emperor ใบหนึ่งคนหนึ่งนะครับแล้วก็ราชาถ้วยคนหนึ่งสองคนนี้ดูจะมีบุคลิกที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงคนหนึ่งจะเป็นคนที่ดูมีความมาดมั่นมั่นใจตัวเองสูงออกจะไปในทางลักษณะหรูหราหรูไฮแบบนี้ก็ได้ส่วนอีกคนหนึ่งดูเป็นคนที่สุภาพอ่อนโยนนุ่มนวลใจดี นิ่มๆเย็นๆพูดจาไพเราะอ่อนหวานแบบนี้คนนี้อาจจะผงผางได้ส่วนคนนี้นุ่มนิ่มนุ่มนวลไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นชายหรือหญิงคุณจะเป็นหญิงหรือชายพลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้ดูได้หมดนะครับอันนี้คือภาพรวมของลักษณะคนสองคนที่มีบุคลิกต่างกันสิ้นเชิงคนสองคนนี้เป็นอย่างน้อยที่จะมาหลงชอบคุณหลงรักคุณได้ด้วยเสน่ห์ของคุณแต่ผมว่าคุณจะยังไม่สนใจใครมากมายเป็นไปได้ที่สองคนดังกล่าวนั้นจะยังไม่ได้รู้จักคุณดีพอเต็มที่คือเคยเห็นกันอาจจะเป็นแฟนคลับ FC ของคุณหรือคนที่เคยร่วมงานกันแบบนี้เคยเกี่ยวข้องกันมาแต่ยังไม่ถึงขั้นสนิทสนมกันและคุณเองคุณเป็นคนที่ใจแกร่งนะครับเด็ดขาดแล้วก็เรียกว่ามีเกราะป้องกันตัวเองสูงไม่ได้เปิดรับใครเข้ามาง่ายๆก็เรียกว่าดีถือว่ามาถูกทางเพราะช่วงนี้เอาตรงๆตามหน้าไพ่นะ ถ้าคุณไปหวั่นไหวเรื่องความรักความสัมพันธ์เปิดใจรับใครเข้ามาหรือว่าไปกังวลเรื่องใครมัวไปคิดว่าใครจะรู้สึกกับคุณยังไงคุณจะเสียสมาธิทำงานมากๆเลยช่วงนี้เอางานเอาเงินก่อนการงานของคุณกำลังพัฒนาไปได้ด้วยดีมีความก้าวหน้าอย่างดีมีโอกาสสร้างรายได้อย่างงดงามช่วงนี้กอบโกยได้น้ำขึ้นให้รีบตักประมาณนี้เลยนะครับ เรื่องความรักไม่เด่นแต่ก็นั่นแหละถึงความรักจะไม่เด่นแต่เสน่ห์คุณยังคงทำงานไม่หยุดนะครับเสน่ห์คุณแรงแล้วก็ดึงดูดผู้คนให้เข้ามาชอบคุณอย่างน้อยเวลานี้2คนอย่างน้อย2คนที่ปลื้มคุณมากหลงคุณมากและดูจะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆดูจะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆตราบใดที่คุณยังคงทำงานปัจจุบันนี้อยู่นะยังออกสื่ออยู่ยังพบปะผู้คนอยู่ยังอยู่ในสปอตไลท์ยังอยู่ในแสงไฟยังเป็นที่สนอกสนใจของผู้คนคุณจะมีคนเข้ามาอย่างหลากหลายเรื่องความรักยังไม่เด่นอย่าเพิ่งโฟกัสมากแต่ขอให้ดูคลิปนี้ดูไพ่หน้าไพ่ชุดนี้ไว้เป็นข้อมูลว่ามีคนชอบคุณมีคนปลื้มคุณแน่นอนนะครับประมาณนี้ส่วนการจะสานสัมพันธ์ไม่ค่อยว่ากันในอนาคตที่แน่ๆผมมองว่าคุณเหนื่อยจังเวลานี้หมายถึงเหนื่อยกับงานนะเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนอะไรแบบนี้ความเหนื่อยชัดเจนมากแต่ก็เป็นความเหนื่อยที่เกิดจากความสำเร็จ ลงทุนลงแรงทำงานประสบความสำเร็จแล้วก็เหนื่อยโอเคสำเร็จด้วยเหนื่อยด้วยถือเป็นความเหนื่อยที่คุ้มค่าแต่ก็ต้องแนะนำตรงๆว่าขอให้พักผ่อนบ้างมีเวลาอยู่กับตัวเองบ้างลดการพบปะสังสรรค์ที่ไม่จำเป็นออกไปบ้างแบบนี้หาเวลาสงบจิตสงบใจบ้างบางทีบางวันเจอลูกค้าหรือเจอคนสมมตินะยกตัวอย่างว่าเจอลูกค้าไม่ถูกใจพูดไม่เข้าหูหรือ มาทำอะไรให้คุณหงุดหงิดใจแบบนี้ก็ถือให้ปล่อยวางให้เป็นเหตุการณ์วันต่อวันแบบนี้เราไม่สามารถควบคุมใครได้แต่เราควบคุมใจตัวเองได้สมมุติคุณเจอลูกค้าหรือเจอคนแวดล้อมที่ทำตัวไม่น่ารักใส่คุณถ้าคุณเก็บเอามาคิดเอามาเครียดคุณก็เครียดเองไม่มีใครช่วยได้แต่ถ้าคุณปล่อยวางได้สงบใจได้คุณจะเป็นคนที่มีความสุขมากๆเลยนะครับประมาณนี้นะก็การงานโดดเด่นการเงินโดดเด่นแล้วก็คุณจะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นไปอีกตามดวงชะตาเท่าที่เห็นจากหน้าไพ่วันนี้ยิ่งคุณขยันขันแข็งยิ่งคุณตั้งใจทำงานให้เต็มที่สุดฝีมือคุณจะยิ่งมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็อย่าลืมการพักผ่อนดังกล่าวนะ balance ชีวิตให้ดีคุณจะมีความเรียกว่าเป็นที่รู้จักมากขึ้นเป็นที่สนใจมากขึ้นแล้วถ้าถามเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆสองคนเมื่อกี้เป็นแค่อาจจะเป็นแค่ตัวเลือกหนึ่งของคุณเท่านั้นเองหรืออาจจะไม่ได้มีอิทธิพลใดๆในอนาคตด้วยซ้ำแต่ณเวลานี้มีอย่างน้อย2คนที่ปลื้มคุณมากหลงคุณมากถ้าเขาพยายามเข้ามาหาทางตีสนิทกับคุณคุณก็พิจารณาเป็นกรณีไปก็แล้วกันนะครับว่าจะต้อนรับแค่ไหนจะเปิดประตูให้แค่ไหนหรือจะตั้งกำแพงไว้ก่อนให้เขาไปพยายามเอาเองแบบนี้ก็ได้เช่นกันย้ำว่าช่วงนี้การงานโดดเด่นมากเรื่องชื่อเสียงส่วนตัวการงานการเงินสำคัญกว่าเอาการงานการเงินก่อนนะครับความสัมพันธ์ยังไม่เด่นและเสน่ห์คุณจะดึงดูดผู้คนได้อีกมากมายถ้าคุณคนโสดขอให้เชื่อเลยว่าจะมีคนเข้ามารุมล้อมคุณอีกมากมายส่วนคนที่มีคู่แล้วก็ขอให้มั่นคงกับความรักนะครับอย่าหวั่นไหวถ้าใครเข้ามาจีบเพราะดวงคุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับประมาณนี้นะโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดวันนี้กันอีกสักหนึ่งใบนะว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่นะครับหรือมีคำเตือนคำแนะนำใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบ โอ้สี่ดาบออกมาสี่ดาบ Four of Swords ไม่ต้องกลัวสี่ดาบนะครับสี่ดาบมายืนยันว่าคำทำนายของเราวันนี้มาถูกทางคุณเป็นคนดีเป็นคนเก่งเป็นคนมีเสน่ห์นะครับเป็นคนประสบความสำเร็จคนหนึ่งแต่คุณค่อนข้างเหนื่อยเกินไปสี่ดาบเขายังออกมาตอกย้ำว่าพักบ้างพักบ้างนะครับคุณมีแนวโน้มที่จะทะลุยงานหนักพักผ่อนน้อยเป็นคนประสบความสำเร็จมีความชื่นชมยินดีเกิดขึ้นนะช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีความสุขกับความสำเร็จแต่สุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับใบนี้มาตอกย้ำนะครับพักผ่อนเยอะๆนะครับประมาณนี้ทุกอย่างกำลังไปได้สวยแล้วนะครับรับไว้นะโอเคครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ